อะไรก็ เป็นหน้าที่ที่ต้องดูแลภาพรวมของจังหวัดในการช่วยเหลือเรื่องภัยแล้งอยู่แล้ว ก็เชิญท่านผบ.กองพลพัฒนานะครับได้ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในด้านใดไปไปบ้างแค่ไหนครับ
อำเภอแม่สอดและอำเภอข้างเคียงนะครับ ทางกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ โดยในขั้นต้น หน่วยได้ จัดรถยนต์บรรทุกน้ำนะครับจำนวนนะครับ ดำเนินการไปแล้วจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง เที่ยวนะครับ คิดเป็นห้วยไม้แป้นระยะทาง สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับ ทั้งนี้
เป็นเรื่องของ แรงงานต่างด้าวที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่ ของอำเภอแม่สอด
ไทย หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันแปดสิบ คันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ เจ็ด เดือนของ สองร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับพาหนะของ
เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าวันวิสาขะเศรษฐกิจความมั่นคงนะคะสังคมและวัฒนธรรมนะคะ นั้นในการดำเนินงานครั้งการวิสาขบูชาโลกสานสัมพันธ์ไทยเมียนมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะซึ่งจะเริ่มงานกันตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะซึ่งกิจกรรมมีความหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงพระธรรมเทศนา การจัดนิทรรศการองค์ความรู้วันวิสาขบูชา อีกวันหนึ่งเป็นวันที่สำคัญนะคะก็คือวันที่ สิบสอง จะเป็นในส่วนของอำเภอใกล้เคียงนะคะได้ มาร่วมงานจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระ
หรือเสนอความเห็นก็เรียนว่ามีอีกกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งเราจะจัดขึ้นในวันที่เจ็ดพฤษภานี่เหมือนกันที่แม่สอดเนี่ย ก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องอุบัติเหตุทางถนนนี่แหละครับ ก็เราจะถอดบทเรียน นะครับ เรื่องอุบัติเหตุกรณีรถ ที่เสียชีวิตสามสิบเอ็ดศพนะครับตรงนี้ได้รับ การเกิดขึ้นเพราะอะไร วิเคราะห์กันตั้งแต่เรื่องของสภาพถนน ก็เรียกว่าปัจจัยที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนทั้งสี่ปัจจัยเราก็จะมาวิเคราะห์มาแลกเปลี่ยนกันเพื่อที่จะ นำไป ขยายผลไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก อาจจะส่งผลไปถึงขั้นที่ มาตรการของกรมการขนส่งทางบกเองในการที่จะควบคุมรถสองชั้นอะไรทั้งหลายทั้งปวงหอประชุม ที่ว่าการอำเภอแม่สอดนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป นะครับเราก็จะจัดกิจกรรมเวทีสาธารณะ บทเรียนอุบัติเหตุสู่การแก้ไขกรณีรถโดย